สวัสดีครับ สำหรับ คนที่ติดตามเพจกับ YouTube นะครับ ของร้านสอพวงหรีดวันนี้มีคนสอบถามมาเยอะ ให้ ซีล วิธีการซีล พวงหรีดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นซีลอ้อมไข่ตรงนี้ทั้งหมด อ่า นี่เป็นการซีลนะครับ ซีลหรีด หรีดที่เป็นกระดาษสายใหญ่นะครับ มาดูวิธีแรกเลยนะครับ พลาสติกเราใช้พลาสติก ศูนย์จุดสาม นะครับ สี่สิบแปด นิ้วนะครับ ในการซีลนะครับ พลาสติกจะมีอยู่สองประเภทนะครับ พลาสติกซีลจะมี ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ดึงพลาสติกออกนะครับ ดึงออกมาก่อนนะครับ ดึงแล้วนะครับ มาดูข้างล่างนะครับ ถ่ายข้างล่างออก ติดเทปใสก่อนนะครับ อันแรก ติดอันที่สองฝั่งซ้ายมือขวามือก็ได้นะครับ ติดเทปใสทั้งหมดสามอันนะครับ แล้วก็แม็กขอบนะครับ แม็กเพื่อ ไม่ให้พลาสติก เขาขยื่นนะครับ แล้วก็หมุนกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ ดึง ตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง มีคนถามว่าเหตุผลทำไมถึงตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อให้พลาสติก ตึงนะครับ แล้วก็ตัด ตัดเสร็จแล้วก็เทปใสติดนะครับ ติดตามมุมเหมือนเดิม แล้วก็ยกขึ้นมา มาติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ สี่มุมนี้ทำเหมือนกันทุกมุมนะครับ ตอนพับมุม พับมุมตรงนี้นะครับ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็พับมุมเข้าไป แล้วก็ เย็บ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ วิธีทำให้ตึงนะครับ ดึงมุมตรงนี้ให้ตึงนะครับ แล้วก็เย็บเข้าไปนะครับ แล้วก็แม็กนะครับ แม็กไล่เก็บ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นำโชคไม่ขึ้นลูก ถ่ายนำโชคออก รายการหน่อยสินะน่านั่นลูกสาวครับมาให้กำลังใจ อ่ามาดูเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครับเหมือนกัน ทำเช่นกันนะครับทั้งสี่มุม ลูกนั่งลง แม็กเหมือนกันทั้งสี่มุมนะครับแม็กเหมือนกันเลยอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ใส่ข้างหลังนี่คือวิธีการซีลนะครับ
อืม
แล้วก็มาดูวิธีการทับหลังนะครับ
ลูกเจ้าไม่ให้ออก
กระดาษทับหลัง อันนี้จะมีสองไซส์นะครับอันนี้คือไซส์ใหญ่นะครับ ติดเข้าไปนะครับ กระดาษไซส์ใหญ่ของเขาจะมีเหลืออยู่นิดนึงนะครับเราพับเลย เราพับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ พับกับระยะเอา อันนี้คือการ ติดทับหลังไล่เก็บนะครับ แม็กวิธีแม็กนะครับแม็กมุมนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ลูดไปทางนี้ แล้วก็ลูดมานี่นะครับที่สำคัญต้องลูดเป็นเป็นทะแยงมุมนะครับ เพื่อให้ไล่ ไล่ให้กระดาษเสมอกันทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ ปิดท้าย ติดเทปใส ทุกมุมนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ซีลออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งหมดจะออกมาแบบนี้เลย นี่นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทาง YouTube หรือทางเพจนะครับ เราจะลงคลิปใหม่ๆให้ตลอดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ